สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะพาไปเที่ยวจังหวัดสกลนครกัน สกลนครเป็นจังหวัดที่มีเสน่ห์น่าหลงใหลไม่เหมือนที่ไหนเลยละ ถ้าพร้อมแล้ว ไปเที่ยวกันเลย อันดับแรกที่ต้องไปเลยก็คือวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร วัดเก่าแก่สำคัญทางประวัติศาสตร์ ภายในวัดมีพระธาตุเชิงชุมที่งดงามมาก ต่อมาเราจะไปภูพานกันภูพานมีวิวทิวทัศน์สวยงามสุดชูเหมาะกับการเดินเขาใกล้ชิดธรรมชาติ อย่าลืมถ่ายรูปสวยไว้ด้วยนะ ใครอยากรู้จักท่านอาจารย์มั่นภูริทัตโต พระสงฆ์ผู้มีชื่อเสียงของสกลนคร ต้องไปที่พิพิธภัณฑ์อาจารย์ภูริทัตโตโตเลย ที่นี่เราจะได้เรียนรู้ประวัติและเรื่องราวของท่านอย่างละเอียด อยากพักผ่อนใจสัมผัสบรรยากาศสงบต้องไปวัดถ้ำพวงเลย ที่นี่มีกิจกรรมทำบุญน่าสนใจ แถมธรรมชาติก็สวยงามสุด มาสกลนครแล้วต้องแวะไปตลาดริมโขงชิมอาหาร อร่อย หาของฝากพื้นบ้าน แถมยังได้สัมผัสวิถีชีวิตชาวบ้านอย่างใกล้ชิดด้วยนะ ใครชอบน้ำตกสวย พักผ่อนเล่นน้ำ ต้องไปน้ำตกคำหอมเลย อุทยานแห่งชาติภูผายลก็เป็นอีกที่ที่พลาดไม่ได้ ธรรมชาติสวยงามสัตว์ป่าหลากหลาย เหมาะกับการเดินสำรวจถ่ายรูปวิวสวย ชาวสกลนครเขารับนับถือพญาเต่างอย เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ใครอยากมาสักการะขอพรก็แวะไปได้เลยนะ พาครอบครัวไปเที่ยวสวนสัตว์สกลนครชมสัตว์ต่างๆ เรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์ป่ากัน ปิดท้ายด้วยบึงหนองหาน แหล่งน้ำธรรมชาติสำคัญของสกลนคร ทำกิจกรรมทางน้ำก็ได้ นั่งพักผ่อนริมบึงชมวิวพระอาทิตย์ตกดินก็สวยงาม สิบสถานที่นี้คือที่เที่ยวสกลนครที่พลาดไม่ได้ ไม่ว่าคุณชอบประวัติศาสตร์ ชอบธรรมชาติ หรือชอบเที่ยวชมวิถีชีวิตท้องถิ่น สกลนครมีครบ อย่ารอช้า รีบจองทริปมาเที่ยวสกลนครกันเลย ขอบคุณที่รับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไป สวัสดีครับ